อันนี้บุญในวัดเนี่ยมันเยอะแยะไปไปทำที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องตรงนี้แต่ตรงนี้เลือกครับ เลือกมากๆต้องมีบุญมีอำนาจมีวาสนามีบารมีมีปัญญาแล้วมีศรัทธา ต้องครบตามนี้ก่อนหลังไม่ได้ คนมีบุญเนี่ยคือมีที่มีทุนมีทีม แต่ไม่มีบุญทุน มันก็ไม่เกิด บุญเนี่ยมันตัวกำกับหมดอ่ะ นี่มีบุญเนี่ยการมีบุญเนี่ย มันจะ ระลึกได้ในปัจจุบันอะไรอะไรเงี้ย มีบุญมีอำนาจ อำนาจทางโลกเนี่ยคือ การทำลายล้างฝ่ายตรงข้ามข้าศึก
ครับ
และรักษาชีวิตให้มัน ถ้าถ้าเป็นทางธรรมก็คือทำลายล้างกิเลสรักษาศรัทธา แค่นี้
อืม
มีอำนาจ มีบุญมีอำนาจมีวาสนาวาสนาเนี่ยคือคนที่มีบุญทำอะไรสามารถคิดระลึกถึงพอเหมาะพอดีกับบุญบารมีที่เราทำได้ทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะ
อ๋อวาสนา
มันเออทำมีโอกาสได้ทำแล้วทำสำเร็จ ตามความปรารถนา